สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราไปอัปเดตกันดีกว่าค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีภาพนะคะปล่อยมาบนโซเชียลมีเดียเยอะมากเลยเกี่ยวกับซีรีส์จีนโบราณนะคะ แนวแฟนตาซีเรื่องหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ Love Beyond the Grave นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็น่าดูมากๆเลยนะคะ ได้นางเอกนะคะ ขวัญใจของแอดวานแล้วก็ขวัญใจของหลายๆท่านนะคะ ที่พวกเราอยู่ติดอยู่บนกำแพงเมืองจีนเนี่ยนะคะ <laughs> ก็ตี๋ลี่เร่อปานะคะ หรือว่าคุณดิลบาของแอดวานนั่นเองนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็แสดงโอ้โหตัวเล็กเนาะเดี๋ยวนี้ตัวเล็กมากเลยตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าทานข้าวบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะ หุ่นดีมากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็มาแสดงคู่กับนะคะ คุณเฉินเฟยวี่ค่ะ ก็พบกันเป็นเรื่องแรกเลยนะคะ ก็ไม่ได้เห็นความแตกต่างเลยนะคะ ซึ่งจริงๆอายุจริงๆของทั้งคู่ก็ค่อนข้างจะห่างกันเหมือนกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยรูปร่างหน้าตานะคะ ความสดใสไม่ได้ห่างกันเลยค่ะ เหมาะสมกันมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายทำกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วหลังจากที่คุณดิลบาของพวกเรานะคะ ถ่ายทำเรื่อง Love on the Turquoise Land จบไปแล้วนะคะ เรื่องนั้นหวานเองก็เล่านวนิยายต้นฉบับไว้ด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่จบแต่ว่าสัญญาว่ามันต้องจบก่อนที่ซีรีส์จะ on air แน่นอนนะคะสำหรับเรื่องนั้นก็แสดงคู่กับพระเอกสุดหล่อเลยนะคะ คุณเฉินชิงฉุยนั่นเองค่ะ สวยหล่อมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ส่วนเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ปล่อยภาพนิ่งออกมาแล้วก็มีเป็นคลิปกิฟต์นะคะ สั้นๆอะไรแบบนี้ให้พวกเราได้ดูกันนะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ ทีนี้ตัวของนางเอกของพวกเรานะคะ นางก็จะเล่นเป็นเรียกได้ว่ามีฐานะที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็อยู่ในเอาใช้ตำแหน่งว่าเจ้าแห่งวิญญาณทั้งปวงก็แล้วกันนะคะ เหอซือมู่นั่นเองค่ะ รับบทโดยคุณดิลบานะคะ ซึ่งก็จะมี character ที่ดูลึกลับนะคะ แล้วก็ต้องสวยค่ะ อยู่ทนอยู่นาน แล้วก็ต้องสวยทนสวยนานด้วยนะคะ แต่ก็จะมีช่วงที่ต้องผ่านด่านเคราะห์เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าในช่วงแรกที่เปิดตัวแล้วก็ในช่วงที่ยังคงเป็นเจ้าแห่งวิญญาณอยู่นะคะ ปากต้องแดงเท่านั้นค่ะ เพราะในนิยายต้นฉบับก็บรรยายไว้นะคะ ว่ารัศมีนะคะ รัศมีเนี่ยจะต้องมีความแบบออร่าที่มันมีความน่ากลัว ใครแค่แบบได้สัมผัสมองผ่านๆนี่ก็คือเย็นไปจนถึงขั้วกระดูกเลยนะคะ ขั้วหัวใจ รัศมีริมฝีปากต้องมีสีแดงเพลิงค่ะ ก็เรียกได้ว่าเหมาะกับคุณดิลบามากๆเลย เพราะผิวเธอขาวเหมือนหยกนะคะ เพราะฉะนั้นทาปากแดงนี่ก็แบบโอ้โหตะลึงตึงๆออกมาเลยค่ะ ลอยออกมา สวยแบบลอยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราชินีผีหรืออะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเรียกนางว่าอะไรก็ตามสำหรับเฮอซือมู่นะคะ แต่ว่าก็เป็นอันว่าเป็นนางเอกของเรื่องนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็ทีมงานฝ่ายผลิตก็ดีนะ เพราะว่าก็รับฟัง คำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคำขอแล้วกันเนาะคำขอของเหล่าบรรดาแฟนคลับของคุณดิลบาด้วยที่จีนก็มีการใส่ใจกันเป็นพิเศษเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าสไตล์ไหนใส่แล้วดูไม่ค่อยดีอะไรแบบเนี้ยก็มีการให้ปรับด้วยนะให้ทางฝ่ายผลิตช่วยปรับหน่อยนะคะคือเรื่องนี้มันมันกำลังถ่ายทำอยู่เพราะฉะนั้นแล้วอะไรอะไรมันก็สามารถจะปรับได้ในเวลาที่มีแบบคลิปวิดีโอออกมาหรือว่ามีรูปภาพอะไรออกมานะคะแล้วก็การแต่งหน้าอะไรแบบนี้ค่ะก็มีการเสนอแนะด้วยนะอะไรประมาณนี้ก็ดูน่ารักดีนะคะแล้วก็ทางฝ่ายผลิตของซีรีส์เรื่องนี้เขาก็ดูว่าโอเคจะจะรักษาหัวใจตามอกตามใจเหล่าบรรดาแฟนคลับของคุณดิลบานะคะแต่ว่าเรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่าการสไตล์การแต่งหน้าก็จะดูแปลกไปด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเป็นเจ้าแห่งโลกมืดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องมีความคมคมเข้มเข้มดุดุอะไรแบบนี้ซึ่งในเรื่องอื่นๆเราจะไม่ได้เห็นคุณนิลบาประมาณนี้เท่าไหร่สำหรับจีนคอสตูมโบราณนะคะส่วนใหญ่ก็จะแต่งแบบสดใสค่ะแต่มาเรื่องนี้เนาะก็เดี๋ยวเราได้ดูสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นความลึกลับของผู้หญิงสวยใน ในโลกแห่งวิญญาณนะคะพวกเราก็จะได้บรรยากาศนั้นออกมานั่นเองแล้วก็พอได้เห็นภาพแล้วอ่ะมันมันแบบมันเหมือนกับในไอ้การ์ตูนเลยเพื่อนๆมันออกมาแบบนั้น <laughs> มันออกมาในแนวของเป็นอนิเมะได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นชุดสีดำชุดสีแดงนะคะก็ถือได้ว่าไม่มีอะไรที่คุณดิลบาใส่แล้วไม่มีเสน่ห์มันมีเสน่ห์ในทุกการเคลื่อนไหวแล้วก็ทุกเสื้อผ้าหน้าผมที่ที่เธอนั้นได้ได้ใส่แสดงในเรื่องนี้เลยนะคะในตอนนี้ที่พวกเราได้เห็นจะมีชุดสีดำเนาะแล้วก็สีแดงนะคะแต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคในตอนนี้ก็คือไอ้รูปที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยมันมันไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่นะคะคือมันไม่ใช่รูปโปสเตอร์จากทาง Official ของเขาอะเอาง่ายๆมันเป็นเหมือนรูปที่แบบเออใครไปไปเห็นก็ถ่ายอะเหมือนปาปารัสซี่ถ่ายหรือไม่ก็อาจจะคนที่อยู่แถวๆนั้นเห็นว่าสวยก็เลยถ่ายแล้วทีนี้บางทีมันก็มีความพร่าพร่ามัวมัวเบอเบอนะคะ <laughs> ก็บอกได้เลยว่าก็ยังเห็นความสวยงามนะคะแล้วก็ความหล่อของพระเอกทะลุความเบอเบอมัวมัวของภาพออกมานะคะทีนี้มารู้จักพระเอกกันบ้างนะคะน้องเฉินเฟยวี่ค่ะตอนนี้ก็ทำงานแบบตั้งอกตั้งใจสุดๆนะคะหลังจากที่ผ่านมรสุมชีวิตช่วงหนึ่งมานะคะรับบทเป็นพระเอกคือต้วนฉุยนั่นเองค่ะก็เขานะคะไอ้รูปที่โดนเอ่อออกมาบนโซเชียลมีเดียเยอะๆก็จะมีสีดำใช่ไหมคะแล้วก็ชุดเป็นสีน้ำเงินนะคะน้ำเงินเข้มก็มีความแปลกตาดีแต่ว่าไอ้ตัวกวานนะคะตัวกวานที่ใส่ผมหรือว่าการแต่งหน้าทำผมอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆกับเรื่องนั้นไหมเพื่อนๆว่า Immortality นะคะเรื่องที่มีโปสเตอร์ Official ออกมาแล้วที่แสดงคู่กับคุณหลัวอินซีของพวกเราอะค่ะเหมือนกับแบบเออมันมีความเงาเงาเนาะเงาเงาของ เสื้อผ้าหน้าผมจากเรื่องนั้นมานะคะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะจุดนี้นะเพราะมันก็ดูดีเพื่อนๆแล้วก็ไอ้เรื่องนั้นน่ะ Immortality ไม่รู้ว่าจะได้ on air หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็มาดูคุณเฉินเฟยอี้ในบทของต้วนฉีในเรื่องนี้นะคะซึ่งหลายๆคนนะคะอย่างนักข่าวนะคะที่ได้พูดถึงการถ่ายทำเรื่องนี้อยู่นะคะก็บอกว่าคุณเฉินเฟยอี้นั้นนะคะทักษะการแสดงของเขาพัฒนาขึ้นมากจริงๆนะคะณจุดนี้เราก็ฟังในข่าวไปก่อนเพราะว่ายังไม่ได้มีการตัดต่อวิดีโอออกมาให้พวกเราดูเลยนะคะก็เลยไม่สามารถจะบอกได้ว่าตกลงแล้วน้องเฉินเฟยอี้พัฒนาจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่านักข่าวจีนเขาก็แบบเออก็ก็เล่าให้ฟังมาเพราะเขาอาจจะไปทำข่าวที่กองละครก็ได้แล้วก็ไปเห็นถึงการแสดงนะคะในบทของต้วนฉีนั่นเองค่ะแล้วก็ในเรื่องนี้นะคะแน่นอนว่าจะต้องได้แบบอืมส่องประกายความหล่อมานะคะเพราะว่าต้วนฉีเองก็หล่อมากๆในนวนิยายต้นฉบับเช่นเดียวกันนะคะคิ้วของเขาเนาะอย่างมีมีบรรยายเอาไว้อะประมาณว่าดวงตาของเขานั้นเป็นประกายนะคะระยิบระยับดังกับดวงดาวเลยค่ะเพื่อนๆจินตนาการตามไปคิ้วของพระเอกนั้นอย่างกระดาบเลยนะคะโค้งอย่างกระดาบดวงตามีความเฉียบคมนะคะแล้วก็เมื่อมองเออต้องยังไงดีล่ะคือเขาบอกว่าต้องต้องมีการมองแบบโดนมองนะใครที่โดนต้วนฉีมองเนี่ยก็คือแทบจะลงไปยวบกองอยู่ข้างล่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าถอดออกมาจากการ์ตูนเช่นเดียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับเฉินเฟยวี่นะคะอ่ะเราเราก็ต้องมารอดูกันนะคะก็ถือได้ว่านะคะทั้งคู่มีความโดดเด่นทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกเลยนะคะก็น่าดูมากๆเลยละค่ะตัวของพระเอกนั้นนะคะเป็นใครอ๋อตัวของพระเอกก็จะเป็นแนวแนวของนายพลเป็นแม่ทัพอะไรประมาณนี้แหละนะคะก็แน่นอนว่าเวลาที่ที่เขาออกศึกเขาก็จะเป็นเหมือนกับเสือเป็นหมาป่าเป็นสุนัขจิ้งจอกที่บ้าคลั่งแต่เวลาที่เขาเป็นเป็นแบบเอ่อคลั่งรักเออเขาคลั่งรักนางเอกอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนกับสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยๆน่ารักนี่ก็คือ <laughs> นี่ก็คือต้วนฉีนั่นเองนะคะซึ่งณจุดนี้พวกเราก็จะได้เห็นไอ้บทบาทที่มันที่มันแตกต่างกันนะคะของตัวของพระเอกในตอนที่เขาแบบเอ้ยออกศึกแล้วก็ในตอนที่แบบเขาเขาตกหลุมรักนางเอกเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนทางด้านของโอ้โหค่ะพระรองหล่อมากนะคะออร่ากระจายค่ะคุณเหวยคุณเว่ยจือหมิงนะคะของพวกเรามาอีกแล้วนะคะคุณเว่ยเจ๋อหมิงนั้นเล่นละครเหมือนกับแบบเดือดร้อนเงินเลยเนาะเล่นมันทุกบทบาทเลยนะคะมาในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นจีนปัจจุบันนะคะได้หมดพระเอกหรือว่าพระรองหนึ่งได้หมดเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของที่เป็นจีนคอสตูมโบราณนะคะพระเอกหรือพระรองหนึ่งก็ได้หมดเลยค่ะได้เห็นคุณเว่ยเจ๋อหมิงนะคะย้ำๆซ้ำๆอยู่หลายๆเรื่องแต่ว่าก็หล่อจริงๆนะคะเป็นคนที่หล่อดูดีแล้วก็ขาวออร่ามากๆเลยนะคะน่าดูมากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้มาอีกแล้วนะคะเขาก็เป็นตัวละครที่มีความหล่อเหลาแล้วก็มีความอันตรายด้วยนะคะ <laughs> ก็แน่นอนว่านะคะได้เว่ยเจ๋อหมิงมาเป็นพระรองมันก็ต้องมีความแบบสูสีโดดเด่นนะคะพอๆกับทางด้านพระเอกเลยนะคะทางด้านของคุณเว่ยเจ๋อหมิงนี้ก็ได้ร่วมงานมาแล้วกับหลายๆท่านเลยนะคะอย่างเรื่องที่เป็นพระเอกเต็มตัวที่พวกเราได้ดูไปปีนี้นะคะก็แสดงคู่กับคุณฉีลู่นั่นเองพวกเราก็ได้ดูกันใช่ไหมคะเรื่องนั้นก็รับบทเป็นนายพลเป็นแม่ทัพเหมือนกันนะคะเอาล่ะก็ถือได้ว่ามีได้ได้เห็นอยู่บ่อยๆเนาะแล้วก็ปีนี้อย่างไอ้เรื่องไอ้ Fox Spirit นะคะไอ้ Mage Maker นั่นก็เล่นเนาะไอ้ภาคของคุณหยางมี่นะคะก็เล่นเป็นอีกคู่หนึ่งซึ่งไม่ได้เป็นคู่ของคุณหยางมี่แต่ว่าเป็นคู่ของคู่รองนะกันคู่รองคู่ของลูกพี่ลูกน้องของตัวละครในในตระกูล Fox นะคะในในคือที่คู่กับคนในตระกูล Fox อะไรประมาณนี้ในจิ้งจอกนะคะก็ถือได้ว่าเห็นมาเรื่อยๆเลยนะคะก็ไม่ต้องคิดถึงกันนานอะไรประมาณนี้สำหรับคุณเว่ยเจ๋อหมิงนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ยังได้มีคุณจางลี่มานะคะซึ่งคุณจางลี่นี่ในอดีตเนี่ยก็คือเธอเป็นเหมือนเหมือนเทพธิดานะคะองค์น้อยๆเทพธิดาน้อยๆของของจีนอีกคนหนึ่งนะคะแล้วก็ชื่อเสียงก็ก็คือดีอ่ะเออเอาง่ายๆชื่อเสียงดีมาโดยตลอดไม่มีข่าวเสียหายเลยสำหรับคุณจางลี่ก็จะมาร่วมงานในเรื่องนี้อยู่ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ก็ถือว่าได้รับความสนใจนะคะจากบรรดาสื่อมวลชนแล้วก็ชาวเน็ตมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้มีการหวงในเรื่องของห้ามถ่ายรูปนะคะในช่วงระหว่างที่นักแสดงทำการแสดงอะไรแบบนี้ก็คือมันมีรูปอะออกมาเยอะมากมายเลยจะใช้คำว่าหลุดได้ไหมก็ไม่รู้ เพราะว่ามันก็โพสต์ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแต่ก็บอกแล้วนะคะมันมีความเบลอๆมีความผ้าๆอย่างบอกไม่ถูกพวกนี้ต้องไปเปลี่ยนโทรศัพท์เนาะแหมอยากได้รูปชัดๆเช่นเดียวกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆท่านใดรอเรื่องนี้อยู่เอ่ยนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะที่ช่องคอมเมนต์นะจ๊ะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ